สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Blessmysoul นะคะ วันนี้เราอยู่กันในซีรีส์รีวิวไพ่ทาโร่ค่ะ ซึ่งไพ่ที่กิฟจะมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ The Literary Tarot นะคะนะ ก็เป็นไพ่ที่กิฟได้มาจากร้าน Mystic Mood Tarot นะคะ ซึ่งร้านเขามีทั้งใน Facebook แล้วก็ใน Shopee นะคะ เดี๋ยวกิฟจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้าน description ด้านล่างนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถไปตามตำกันได้เลยนะคะ ร้านเขาไม่ได้นำเข้าแค่ไพ่ชุดนี้ชุดเดียวนะทุกคนก็มีหลายสำรับนะคะ สไตล์ของร้านจะออกแนวเป็นไพ่สวยนะคะ ไพ่งานอาร์ตสวยๆนะคะ ก็ถูกใจยังไงก็ลองเข้าไปชมกันได้นะคะ โดยที่สำรับนี้ที่กิฟซื้อมานะคะ ก็เป็นสำรับที่มีตำหนินะคะ ก็คือตำหนิน้อยมากๆอะทุกคน คือบางทีมันแทบจะไม่เห็นเลยนะคะ แต่ว่าเขาก็จะไม่สามารถขายราคาเต็มได้เนาะ เพราะฉะนั้นราคาที่กิฟได้มาเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นราคาที่ดีนะคะ คือบางครั้งเนี่ย ถ้าเราสั่งไพ่ที่มีตำหนินะคะ เราสามารถเคลมกับร้านได้โดยตรงนะ โดยเฉพาะที่เป็นไพ่อินดี้ไพ่นำเข้านะคะ นี่ก็ บอกไว้แล้วกันนะคะ ถ้าเผื่อใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อไพ่จากต่างประเทศเข้ามาเองนะคะ เราก็จะมีความเสี่ยง ที่จะได้รับของที่มีตำหนิได้นะคะ แต่ว่าถ้าเรามี dealer นำเข้ามาให้แล้วเป็น dealer ที่ดีนะคะ เขาก็จะช่วยดูแลรับผิดชอบให้เราได้นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะมาแกะกันดูเลยนะคะ ก็เป็นกล่อง จั่วปังฝาเปิดแบบนี้นะคะ แข็งแรงทนทานมากๆนะคะ ตัวกล่องนะ เดี๋ยวเราลองมาดูข้างในกันนะคะ เปิดมาก็จะมีคู่มือนะคะ แล้วก็จะมีไพ่อยู่ด้านในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวคู่มือกันสักนิดนึงนะคะ ก็ถือว่ากระดาษสีอาร์ต โอ้ตายตาย กระดาษสีอาร์ตมันนะคะนะ ก็มีความหมาย มี keyword นะคะ มี ความหมายหัวตั้งหัวกลับนะคะ เขามีการวางไพ่ให้เราไหมเอ่ย ไหนดูสิ แอบดู ก็มีการวางไพ่นะคะ มีวิธีการอ่าน 3 ใบ 5 ใบนะคะ โอเค ก็เขียนได้ค่อนข้างละเอียดเหมือนกันนะคะ คือไพ่ชุดนี้กิ๊บไม่แน่ใจว่าเขาอิงจาก Rider Waite มากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าไพ่กันนะคะ โอเคค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวไพ่นะคะ ขอบสีทองนะ มันจะเป็น feeling แบบ กระดาษมากๆนะคะ อันนี้กิ๊บแอบดูไปบ้างแล้วนะคะ ซึ่งกิ๊บจะไม่ค่อยชอบไพ่ที่ กระดาษแบบนี้นะคะ นี่ก็ ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลนะคะนะ นี่ก็จะเป็นแบบ feeling กระดาษเลยอะทุกคน มันจะไม่ได้เหมือนไพ่ที่เคลือบลามิเนต หรือว่าเป็นไพ่ที่ ดีๆนิดนึงอะนะ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าไพ่มันแย่นะคะ แต่ว่าก็เป็นสไตล์ของเขาแล้วกันเนาะ ขอบทองนะคะ สวยงามมากๆนะคะ นี่ที่เห็นก็จะมีตำหนิก็จะอาจจะมีรอยกาวนะ เนี่ยทุกคนก็ถือว่าเป็นงานไม่เนี๊ยบจากโรงงานนะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่สังเกตได้เลยก็คือเห็นไหมว่า ไพ่เนี่ยมันไม่สนิท นะคะ เนี่ย มันแบบเป็นก้อนๆด้วยนะคะ อันนี้ให้ดูว่าพอเวลาเราคลี่นะคะ ถ้าเทียบกับสำรับอื่นๆเนี่ยพอเวลาเราคลี่ออกมาแล้วนะคะ มันก็จะเป็นใบๆเนาะ แต่ว่าอันนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าเวลาเราคลี่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นก้อนๆนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราได้ไพ่แบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เราก็สามารถ ค่อยๆคลี่ดูทีละใบนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเราสับไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะแตกตัวเองเนาะ เนี่ยเห็นไหม มันก็ไม่ได้แบบหมายถึงว่าไม่ได้ติดกันไปเลยนะคะ ส่วนตัวกระดาษนะคะ ถือว่าค่อนข้างจะ ดูเหมือนจะหนานะ แต่ว่าก็คือมีความยืดหยุ่นสูงอยู่เหมือนกันนะคะ เนี่ยเห็นไหม ค่อนข้าง flexible เหมือนกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูหน้าไพ่กันเลยค่ะ ก็ก่อนจะไปดูหน้าไพ่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูหลังไพ่กันสักนิดนึงนะคะ ก็คือสวยงามนะคะ ถามความสวยเนี่ย ก็คือให้ 10 เต็ม 10 นะคะ เนี่ยปั๊มฟอยล์ทองเนาะ หน้าและหลังนะคะ อ่านได้ทั้งหัวตั้งแล้วก็หัวกลับนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่ The Fool เลยค่ะ ก็ดูหน้าไพ่กันไปครบแล้วนะคะ ถ้าใครดูตลอดนะ ก็จะเห็นได้ว่าต่อให้กิฟทำสปีดยังไงแล้วก็ตามนะคะ ตอนที่กิฟเปิดหน้าไพ่แต่ละใบเนี่ย ก็ค่อนข้างจะมีปัญหาว่ามันค่อนข้างจะติดกัน อันนี้เป็นปัญหาหลักเลยนะคะสำหรับกิฟนะ แล้วส่วนตัวกิฟนะคะ เวลาที่เราได้ไพ่แบบนี้นะคะ กิฟจะไม่ค่อยใช้แป้งโรยอะนะทุกคน คือ กิฟไม่เคยใช้อะ แล้วกิฟก็ไม่กล้าใช้ด้วยนะ ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลละกันนะคะนะ ลองสับดูมันก็ยังจะเป็นก้อนๆอยู่ดีนะเนี่ยเห็นไหม ก็ไม่แย่ละกัน ถ้าเทียบกับเรื่องราวบนหน้าไพ่ที่ ค่อนข้างน่ารักเลยนะคะ ตอนที่เปิดดูเนี่ย กิฟรู้สึกได้เลยว่าเรื่องราวบนหน้าไพ่นี่ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็เหมือนดูไปเราก็รู้สึกสนุกอะนะทุกคน ถ้าลองแบบนั่งดูไปด้วยกันนะคะ มันเหมือนเป็นการเล่าเรื่องของการเดินทางของพ่อค้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันได้รู้สึกถึงความเมืองอีกแบบนึงนะคะ ต้องบอกว่ากิฟไม่เคยอ่านเลยนะไพ่ชุดนี้นะคะ ยังไม่ได้มีเวลามาอ่านเลยนะ แต่ว่าอยากมารีวิวให้ทุกคนเห็นนะคะ ว่าความน่ารักความสวยของเขาเนี่ย สวยจริงๆนะ ก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่าเป็นไพ่ที่สวยนะคะ แล้วก็ น่าจะทำนายได้ดีด้วยนะ ถามว่าชุดนี้โคลนนิ่งจาก Rider Waite เยอะไหม ใช้คำว่า 70% แล้วกันนะคะ เพราะว่าไพ่บางใบเนี่ยกิฟเห็นแล้วก็นึกไม่ออกเลยนะว่ามันคือสัญลักษณ์อะไรนะคะ แล้วก็ไพ่ minor ของเขานะคะ เปลี่ยนชื่อหมดเลยนะคะ 4สัญลักษณ์ถ้วยไม้ดาบเหรียญของเราเนี่ย ไม่ได้ใช้แบบ Rider Waite เลยนะคะ โอเค แต่เอาเป็นว่าหักคะแนนคุณภาพไพ่นะคะ แบบชนิดของไพ่เนี่ยหักเลยนะคะ แต่ว่าถามความสวยงามก็คือสวยงามนะคะ น่าใช้นะ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลากับน้องสักนิดนึงนะคะ ลองสับให้ดูก็เห็นไหมคะว่า สับมันก็ยังจะเป็นก้อนๆอยู่ดีนะ ต้องแบบดึงๆ ต้องสับแบบไหนอะถึงจะไม่เป็นก้อน <laughs> ไม่ได้อะเนี่ยมันเป็นก้อนๆเหมือนแท่งทองเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราลอง สับแบบกรีด ด้วยความที่ไพ่มันค่อนข้างที่จะ ก็มีความหนาแล้วก็มีความแข็งนะคะ มันก็จะไม่สามารถแบบ กรีดได้นะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบเรื่องราวหน้าไพ่นะคะ เราไม่ได้ติดกับ เรื่องของการสับนะคะ ก็ถือว่าเป็นสำรับที่คุ้มค่านะที่จะเก็บนะคะ ถ้าถามกิฟนะ ลองกรีดกับโต๊ะดู เนี่ยมันจะเป็นก้อนๆนะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ โอเค ยังไงก็วันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว คลิปหน้านะคะ จะมารีวิวอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ